สวัสดีครับบ่าวก๊อตตาจีมดครับบ่าวก๊อตอีสาน channel ครับ วันนี้มาพาพี่น้องมากินข้าวครับผมกินข้าวเช้ากันครับ เมื่อวานนี่หลังจากเหตุงาน เรียบร้อยแล้วเฒ่าแก่บอกว่าให้มื้อนี้หยุดพี่น้อง บ่าวก๊อตได้โอกาส ให้สาว ย่างไก่ครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ไก่ย่างครับ ทั้งหมดมีอยู่สี่น่องครับพี่น้องครับ กินให้ไม่ให้เหลือครับแม้แต่เม็ดเดียวครับ <laughs> กับแกงหัวปีนะพี่น้องเด้อแกงหัวปีใส่ปลาทูครับ กับส้มตำครับส้มตำตำไทย ตำไทยบ่ครบบ่ครบเครื่องหรอกพี่น้องครับบ่มี หลายอย่างอยู่บ่มีกุ้งแห้งบ่มี อ่าบักทั่วพี่น้องใส่แต่ ข้าวโพดครับ จากที่แซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากดว่า ห่วยมันก็บ่เหลือแล้วพี่น้องเอ้ยความแซ่บเลย คันใส่ผงชูรสเนาะพี่น้องเนาะ เอาซาโอแล้วติครับ
มันบ่พอแม่บอกก่อน
โอ้ซาโอเฮ็ดวุ้นพี่น้อง
เอาแนวใส่มาอีก
ฮะ
เอาแนวใส่มาอีก
เออเดี๋ยวใส่ติโอโอ้ อันนี้
เกี่ยวเข่ามันจะแข็งเอาแนวใส่มา
เดี๋ยวครับเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงครับผม นะครับไปไหนพี่น้องสาวก็เฮ็ดวุ้นเสร็จแล้วครับแต่เอาเข้าในตู้เย็นอยู่พี่น้อง เอาใส่ตู้เย็นให้มันนะสวัสดีพี่น้องครับผม
จ้าพี่น้อง
ครับคือเก่าครับพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำ หยุดงานครับผมมื้อนี้มื้อนี้วันหยุดครับ โอ้ โอ้เอาหนังให้สาวก่อนครับสาวมักกินหนังไก่แล้วพี่น้องครับ
อืมแต่มันก็แซ่บอยู่
อืม อืมไก่นัวดีแซ่บ
นัวหรือเค็ม
เค็ม
<laughs>
อืม
ข้าวเหนียวก็บ่มีดอกพี่น้อง
อืม
เลยซื้อมันแพง บ่ให้ไปใช้
อืมอืม อืม ไม่ใส่หรอก ไม่ใส่แล้วแซ่บหรอก มาแล้วครับเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันครับผม ตำส้มปิ้งไก่ครับ เป็นไรเนาะแกงหัวปีเนี่ย แซ่บบ่เนาะชิมมึงกัน
แซ่บ
อืม
ดาก
อืม มักดักจ้ะ อืม ลืมแบ่งฟัน ลืมแปรงฟันไปหน่อยเลย กินข้าวก่อนแล้วหิวข้าวแห้ง ตื่นขึ้นกับไปเกียร์มาพี่น้องเอ้ย เกียร์เข้ามาแต่สอบพุ่น ยังบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอก
เคี่ยวเข้ามาอมขี้เขี้ยว
หนาวข้างนอกหนาว หิมะกำลังละลาย
บ้านเฮาหัวละสิบบาทเนาะปีอะ
หัวปีอะ
แม่น
นี่เท่าไหร่
หัวละร้อย
โอ้
ขึ้นฮอดบ้านเด้เนาะ
ฮอดที่ฮอดก็กลับบ่ได้ดอก จอดเงินอยู่ จอดเงินอยู่
บักวิดบักวิดบักวิด
อืมโควิดละ
โควิดนะบ่ปานใดดอกอันบ่วิดนี่ติ จัง
อืมก็สิค่อยเบิดค่อยนั่นไปละ บ่ได้บ่เป็นหนี้เป็นสิน ถือว่าเกิดมา
เสียชาติเกิด
เสียสัตว์เกิดตัว เกิดมาต้องมีหนี้มีสินตัว หาค่อยหาไป เบิดบ่เบิดก็สร้างหัวมัน
ขอยอมเสียชาติเกิด
อืม
บ่กด
อืม อืมให้แล้วบัดนี้
นี่ร้อยสองร้อยค่าเลขข่อยบ่ว่าดอก นี่มันก็หลายโพด
อืม ปิ้งไก่นัวว่าเราว่าอีกนัวนัวนัว พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่ ขาดพริกไทยกับกระเทียม
อืมไม่ใส่
หมักฟ้าว
ว่าบอกกลมบอกกอขมหน่อยนึงวะ
ๆก็ขมไหมล่ะ
ผมไม่บอกกอ
ก่อนหน้าหนาวแพงก็แพง
คือบ้านเราแล้วเนาะ อยู่นี่ จังไหนก็ซื้อแล้วอยู่นี่ก็ได้อยากเด้
ร้อยยี่สิบเนี่ยแต่บอกว่า แล้วพอนี่หรอกฝานเบิดหน่วยเลย
นั่นแหละ
กินบ่เบิดก็เสียดาย
อยู่บ้านเขาเนี่ย ปล่อยคนทิ่มแล้วนะคันฝนตกอ่ะ เราบ่สนใจครับ
ไปใส่เบ็ดได้เลยบอกว่าเต็มตาหมดแล้วพี่น้อง ธรรมดาดิ
ใส่เบ็ดเจ้า
แม่น
ได้บอกกอมะม่วงมาแล้ว
บักกอกบักม่วงได้ห้อยบักกอกเนาะ
อืมมันบ่แพงหรอกบ้านเขา
ไอ้ไปสอนหัวก่อนเด้ออู้ว่าซั่นพี่น้อง กลับมาบ้าน
ตอนบ้านเนาะ
หวกบ่ได้ดอก มันแต่ผักบุ้งเต็มอาญากับบักม่วงสุก
อืม
เอาม่วงสุกไว้ใต้ผักบุ้งปกเถอะ
ให้อยู่หากินเป็นเด้อ
มีปูสองตัว
หาเงินมาอีกหน่อยก่อน ว่าละไปบ้านไปซ่องเขาไป ถ่ายทำ หาอยู่หากินแบบอีสานอยู่บ้านโอ้ ครับ อยู่ได้แล้วสมัน บ่ต้องเดือดร้อน
หม้องใดแซ่บข่อยกินเบิดพี่น้องหม้องใดบ่มันให้บ่าวก๊อต
อืมเอามาเอา
แล้วจังบ่อ้วน
เอา บ่อ้วนเด้อน่ะ ขนาดบ่อ้วนเด้อน่ะ
แม่นแล้วกินกับเมียก็เอาให้เมียยามกินผู้เดียวดึกเอาแต่แนวแซ่บๆไป
พากันได้หยังกินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คันบ่ทันได้มีแนวกินมาเด้อครับเด้อ กำลังลงสองมือครับ บ่ทันลงพอที่มือหรอกพี่น้องเอ้ย ทันอยู่ กินอะไรเจ้ายังจอยอยู่
บ่จ่อยเขาเอิ้นว่าหุ่นนางแบบ
อืมมันแบบแบบใดวะ
<laughs>
มันแบบแบบใด
แบบนี้ ข้าวน่ะกินแซ่บโพดบ่กอด
อืม
จั่งใดได้บ่อ้วนเนาะ
คนขี่กันเยอะพี่น้อง คนขี่กันเยอะกินกับบ้วนดอก
ขี้กระตือกหลายหักว่านี่ติ
อืมโอ้ยว่าตัวขี้เดียดเท่นี่
ซื้อยาสางมาให้ข้อยกินได้ไหมเอ้าตาแมวเป้าอะ
ไปบ้านก่อน ไปกินบะโกนกินบะเกียนมาได้ หาบะเกียนไม่กิน อืมครับ หน่อย
เอาเบา มันเบา
น้องมาแทบหรอกมองมองกันเนี่ยแซ่บ
ดากดากเอาออกมา
อืมเอาละ
ดากนึงไปใส่
เจ้ากินแล้วเด้
บอมันเป็นเครื่องดาก
บ่บ่มีเครื่องดาก
ดาก
ปาดดากเต็มตัว โอ้ยว่าตัวเรื่องดากนี่มันมันเท่าไหร่ อืม ครับ
ปลาทูกระเข่งละร้อยห้าสิบซื้อมาใส่แกงปีอะ ปีร้อยห้าสิบ
ธรรมดาแล้วของแพง ค่าของชีพมันสูงนะ
ปลาทูเข่งหนึ่งสองตัวร้อยห้าสิบ มันคืออยากหลาย
เข้ามาแล้วของซื้อ มันหาได้อยู่กับกินด้วย
อยากกินมะม่วงเขียวเสวยพี่น้องเลยนะ อยากคักหลายมันไม่ขาย
อืมรถตลาดทำนี้ปะ มีแต่ม่วงมีแต่ม่วง
ไม่ได้ อาทิตย์มึงใดบ่มา
มีแต่ม่วงกัน น้ำดอกไม้ บักม่วงน้ำดอกไม้ซื้อลงเที่ยกับส้มดอก
เอากระสมตัวบักม่วงน้ำดอกไม้อ่ะ
โอ้ บ่บักม่วงน้ำดอกไม้สุกไหมบัดขี้สุดยอดไหม
อืม มันต้องรอให้มันเที่ยพุ่นน่ะ ที่เพื่อจะไปเฮ็ดบักม่วงอัน ข้าวเหนียวบักม่วง
คันเที่ยส้มคันถึงด้วยส้มก็ส้ม
เอาเบาดึงดูเบา
คันเที่ยคันถึงด้วยส้มก็ส้ม ม่วงน้ำดอกไม้ อืมบ่ต้องเอานางหลายดอกกินหลายบ่ดี
มันแซ่บดี
เพื่อจะกินมื้อเพื่อจะกินมื้อเที่ยงได้ไหมเนาะ
หืม
ผมมันเข้าเที่ยงแล้วเด้อ
เที่ยงแล้ว
เว้ยบ่ได้เบิ่งเวลา
เขาเศร้าเจ้าของหาเขาเที่ยง เขาเศร้าอยู่ตอนเที่ยง
อืม
หาเมนูกันมื้อแลง
ต้ม จับยวนซะ
ต้มเส้นดีกว่า
ว่าที่เสากินนี่เนาะ
หยุดไม่ได้
หยุดบ่ได้เนาะ
กินแล้วอะ ถึงแน่จะใกล้นี่แหละพี่น้อง หกตัวสามร้อย
หกตัวสามร้อยไก่ ซ้ำมัน แต่ว่าไก่อันที่เขาไปซื้อนี่หกตัวนี่ ซ้ำกันกับนกเป็ดเนาะ ตัวท้อ
ตัวละครึ่งโล
ตัวท้อกวาดเนี่ยนะ <laughs> เห็นในรูปโอ้คือสิคักแท้ตัวใหญ่เนี่ย
หมูหมูก็ถึก
อืม
หมูนี่ถึกแฮง เนี่ยงัวก็ถึก
อืม
เนี่ยเศษอ่ะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่บ้านเขาก็มีเนาะ มีคือเมืองไทย ถ้าสินค้าอันไหนนำเข้าอะแพง แต่บักเขือเคี้ยบ้านเขาก็ถือว่าแพงอยู่เด้อนะอ้ายเนาะ ร้อยห้าสิบได้อยู่จากว่างยี่สิบหน่วยนี่ล่ะ มันนักเป็นบักเขือเคี้ยพันธุ์
เอาเบิ่ง
ราชินี
ซื้อประกาศกินเล่น
เขากินเป็นผลไม้
อืม กินเป็นผลไม้ อืม อืม มักแขนดุ มันหมานะ มักแขนดุ อืมเอาเจ้าเนี่ยข่อยไปเนี่ยเนี่ย
แซ่บมันแซ่บ มันต้องบ่อ้วน
อืมกินได้ บัวนี่กะ
อืม
บัวนี่กะ
จ้ะ
บุ้ยกินที่เนื้อมันจะบ้วนท่าน อืมจะเป็นข่อยจ้อยแล้ว
อืมอยากกินน้ำน่าให้
อืม อืมอืม ไว้จะกินตอนเที่ยง
บะหมี่ตอนเที่ยงที่เฮ็ดน้ำไหม
ได้ยัง
จนเสร็จ
ต้มเผ็ด
สั้นหัวเป็นจากกิเลนเนี่ย กินบะต้มเส้น โอ้ยมือข่อยเปลี่ยนแล้ว
เขา อิ่มกันนอนเล่นโทรศัพท์ซะแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปไทยบ่ได้เด้
อืม มันหนาว
จังโควิด
บ่ อืมเอาข้างนอก
เอาแก้มาให้เอาไปเลย
แต่ที่ย่างออกไปเล่นบ่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้เห็น กินข้าวกันพี่น้อง อืม
บอกไปก่อนบ่ได้
อืม เอาไปก่อนมาแล้ว แล้วแต่ บรรยากาศ ก็ถือว่า เป็นอหย่างก็เอิ้น เป็นน้ำดวงน้ำซิ้นน้ำอย่างเนาะคันที่ว่าเนาะ คันโรคภัยไข้เจ็บมัน มันจังเสียอยู่นะ วิกฤตของโลกมันเป็นที่อยู่นะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลย
มันก็อยู่ในกันทำอย่าง
หาอยู่หากินเด้อหาเงินหาคำเหรอ
หาแบบไหน
เอ้า
โรคระบาดเพิ่นบ่ให้ออกไปไสแม่
ก็บอกไปใส่อยู่แต่ว่าอันคันเฮาอยู่บ้านนะหมายถึงว่า เฮ็ดงานเฮ็ดการนะ ก็ที่ยากลำบาก
จั่งใดบ่กอดข่อยบ่เข้าใจเลย เป็นโอกาสหาเงินจั่งใดคือว่ายากลำบาก
ก็ดีเนาะเฮาอยู่เฮาอยู่เมืองนอกเนาะเฮาก็อยู่เมืองนอกเฮาก็ยังมีเงินมีเฮาก็ยังได้หาหม้องเฮ็ดการงานคันเฮาอยู่ไทยแม่นบ่ล่ะเออ
โอ้
อยู่ไทยก็ จั่งใดอยู่แม่นบ่ล่ะหากินก็ยากแม่นบ่ล่ะเออก็มันถูกต้องเหรอ
อืมบ่ค่อยก็เว้าจั่งซั้นแหมก็ว่ามันเว้าอยู่ประเทศไทยเนาะ
อืม อืม
ก็ยังดีที่จะอยู่เมืองนอก
อืม
พอได้มีเงินมีคำ
โอ้เยี่ยมเลยบัด
อยู่ไทยก็อาจสิตกงานหรือว่า บ่มีงานเฮ็ดก็ได้
แม่น
หรืออาจสิบ่โชคร้ายปานนั้น
อืม
แต่ก็ยังดีที่ยังได้อยู่นำครอบกับครอบครัว
อืม อืม
มีลูกมีเต้าแล่นเขบกอก ดื้อหลายพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือน
โอ้แต่กัน แต่ยังดีเนาะเขายังได้เลี้ยงหลายชีวิตอยู่เนาะ ลูกเต้าเล่าหลาน พี่น้องป้องไปก็บ่ได้ให้เงินหลายไปนั่นหรอกวะ ก็ไม่จำเกินเนาะ คนทุกข์คนยากเนาะ บ่แม่นคนหาคนมีเนาะ
จากที่บ่เคยป้อนใส่มือพ่อมือแม่ก็เลยป้อนแน่พี่น้องอยู่นี่ก็ได้
อืม นี่นี่ไปบ้านมีแต่ขอเนาะ เติมน้ำมันแน่ไปเถอะเนาะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวแน่ไปเถอะเนาะ
ขนาดเฮ็ดงานเนี่ยน่ะ
เออ
มันบ่
อืมขอบคุณมากมาก ขอบคุณขอบคุณ อืมจุดท็อป
อืมเอาแก้วมาให้กูนะ
อืม
แก้ว
เอายัง
กินน้ำ
โคกอยู่ อืมล่างแล้วมั้ง อืม ดังมากพี่น้อง หลุดมือ อืมครับ
แยกลายตดแตกซะหน่อยเนาะ บ่ค่อยเปิดน้ำเป้าให้แน่เนี่ยนายกินน้ำเจ้าน้ำเป้าก่อน เปิดน้ำเป้าให้อู้ก่อน
อืมชันอยู่ โอ้ โอ้ ลาวแค้นเขาเจ้าพี่น้องเลย เกือบตาย โอ้ยเบิดไปซี่น้อง
สาม
โอ้ตามน้อง
น้ำส้มเจ้าได้เบา
น้ำส้มไข่ในตู้เย็น ไปกินน้ำส้มเราก็กินน้ำโค้ก ขออยากมันส้ม
เหมือนแทบ กินของหวานก่อน
โอ้ย อิ่มพี่น้องไอ้บ้านน่ะ เป็นแน่นอนพี่น้องอิ่มบ่เนาะ ว่าจะอิ่มหรอทั้งเปิดว่าจิ ทั้งอิ่มทั้งเปิดว่า จากที่เห็นอย่างพี่น้องเบิ่ง ก็พาพี่น้องกินข้าวกินน้ำบางทีแล้วเนาะจากที่เห็นอย่างไงเบิ่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดอันนั้นแล้วเฮ็ดอันนี้แล้วก็แล้วจะเทศต่อไปก็หรอวะ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่ยังติดตามบอกก็อยู่ อ่ะพี่น้องครับไปเลย มากดกันกินข้าวอยู่น้ำพี่น้องพี่น้องครับ รอชมคลิปหน้าครับคลิปนี้ครับบ่มีอย่างครับเพื่อพาพี่น้องกินข้าวกินน้ำ ปิ้งไก่ตำส้มครับผมจับเสาโอคือเก่าครับบ่าวก๊อตอีสาน channel ครับ บ่าวก๊อตคนหัวกูดคนตายอยู่หมดเขาครับผมบ๊ายบายครับ ไปเมียนถ้วยก่อนไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย